เหรียญละสิบบาทกันเพื่อนเหรียญละนะครับสิบบาทนะครับตีพร้อมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญที่นะครับเหรียญที่ยังไงเนาะไม่ตรงยอยักษ์นะครับเห็นไหมครับไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละนะครับสิบบาทนะครับอยากซื้อทำอย่างไรใช่ไหมครับอยากซื้อนะครับ <laughs> อยากซื้อเลยใช่ไหมอยากซื้อทำยังไงใช่ไหมครับนี่เพื่อนๆส่งมาขายกันแบบนี้เลยเนาะส่งมานะครับต้องงอนง้อเลยนะครับบางท่านเนี่ยเหมือนเหมือนพี่อะไรเนาะคุยกันทุกวันพี่เปียกพี่เปียกแกยังมีเป็นเยอะๆแบบเนี้ยแต่แกก็ยังไม่ยอมแบ่งนะครับใจแข็งเอามากๆนะครับนี่ครับเป็นเหรียญของแท้ผ่านใช้จริงนะครับอยากซื้อทำอย่างไรใช่ไหมครับอยากซื้อง่ายๆหนึ่งครับเพื่อนๆนะครับอ่าแชร์คลิปนี้อ่าอยากซื้อก็คือให้แชร์คลิปนี้นะครับแชร์ปุ๊บนะครับกดเพิ่มเพื่อนหรือกดติดตามนะครับแล้วก็ทักแชทกันเข้ามานะครับตีแบ่งให้นะครับทุกท่านเลยนะครับเหรียญละสิบบาทนะครับขอจำกัดนะครับแบ่งให้ท่านหนึ่งประมาณร้อยเหรียญไม่เกินนะครับไม่เกินนะครับร้อยเหรียญเท่านั้นต่อคนนะครับเหรียญละสิบบาทครับ แชร์ แล้วก็เพื่อนๆนะครับทักแชทครับ